เอ้าเป็นอะไรมา
ปวดหัวคอบ่าไหล่ปวดสะเอว
เคาะแล้วนะพี่นะเคาะแล้วนะ
ขาค่ะ ค่ะ
เออ อ้าวพี่มาเอาลูกอมมา แล้วพี่เดินดูเนาะเดินดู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  เดินดูอ้าวป๋านั่งสบายสบายเดี๋ยวป๋ารับไปไปยัง เออเมนูทำบุญให้ผีไปทำบุญที่วัดไหนก็ได้นะ ดีไหมพี่โล่งยัง
เหลือตรงนี้นิดหนึ่งค่ะ
มามามากอดอกยืนมาเดี๋ยวผมเคาะซ้ำให้หน่อยนึงหันหลังมานาตรงไหนนะพี่นา
ตรงตรงนี้ค่ะ
เออจัดจัดเคาะนา อ้าวพี่เดินไป เดินไปเลย โล่งไหม
โล่ง
ศูนย์ถึงร้อยร่างกายเราดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบค่ะ
ไปทำบุญนะไปทำบุญจะได้โล่งนี่ขอพรนะขอยังอ่ะ
ค่ะ
ให้โชคดีนะเดินทางปลอดภัยนะ